มึงก็รีบเกิน มึงก็รีบเกิน
เล็งไว้แล้วเมื่อกี้
ขอสาธุให้แม่งมีเหว
Rocket Smash
เดี๋ยววางได้
มันไม่เอ้ย
โอเค เฮ้ยเข้า
อุ้ยเอา
โอ้
แล้วเข้าแล้ว
แมท
แล้วจังหวะดี
เอาใส่เข้าไป ไป เตะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มีคนรอด
ตกใจ
ได้ยินคำสุดท้ายของได้ยินคำสุดท้ายที่บอสคือเต้ คำสุดท้าย last word
ไม่มีอะไรฮะ
มีลุงบอดนะทุกคนเตือนก่อนกำลังเดินมา
ลุงบอด
กำลังเดินมา
โอเค
แกมันลุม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  อันละ
4 คน ลุมทุบไปเลย
สวย สวย
ผม
เมื่อกี้ไม่มีใครนัดเลยนะ
วิ่งมารอเลยเมื่อกี้ เลือด47
ใครเลือดร้อยบ้าง
เลือดร้อย
พี่บาง
เท่าไหร่
ฉัน24,000ฮะ
ไม่ใช่หมายถึงไอ้นี่หมายถึง
โอ้ยแพงมาก
damage ปืนเท่าไหร่
ยิงมาเลย
โอเค
ยิงมาเลย
โอเค เอามา อุ้ย ตึงนะพี่ เดี๋ยวมึงอะไปหลบตรงนี้ ขยันเข้าจริงเลยอีเด็กเป็ดมานี่ ใครสักคนเต้ลากหุ่นเข้าแล้วเดี๋ยวให้คุณมิ้นลากรถเข้าแล้วเดี๋ยวพี่เอ
โอเค
ผมเอาผมรถเอง
าเนี่ยถือให้ โอเคเต้ลากรถเต้นั่นเลยลากหุ่นเข้าเลยโอเครถเข้ารถเข้า
โอเค
อ่ะโอเคถอยออกมา
มันได้เปล่าเนี่ยมันเกยเกยอยู่
ได้พี่
ดิ้นเหรอไอเด็กเป็ดมึงต้องโดนกู
อะ
เดี๋ยวกู
ชิบหายแล้วเอ้าแล้วชุบไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวปืนโอเคได้ใช้ละ ได้เจอกู
ไปเก็บประกันก็มา โดนทับ
เดี๋ยว
โดนไอ้เนี่ยโดนทับตีนอ่ะเมื่อกี้
ไม่เดือดร้อนเท่าไหร่แต่ว่า
ที่เสียง
ไม่เดือดร้อนเท่าไหร่เอารถให้หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวไป ตอนนี้มีของตอนนี้มีของ เดี๋ยวแป๊บนะครับมีเงินอีกก้อนหนึ่ง
มีต้องสองอันเลยเหรอเนี่ย
<laughs> What?
มีต้องสองอันเลยเหรอเนี่ย
ใครจะขึ้นไหม
พี่มาช่วยเลยสิ เอ้ยเดี๋ยวผมขึ้นให้
ไม่มีสเต็น
เอาเอื้อ
หัวโขกกัน แต่เราไง ลุงไปลุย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  ยัง
ได้ได้
เลือดเหลือเมื่อกี้โดนยิงไปทีนึงเลือดเหลือ20
จะ
โอเคพี่มาเดี๋ยวผมไปให้
เหมือนเวลายื่นระเบิดมาแล้วทุกคนรู้งานเลยแบบเอานะ อ๋อ หยิบแล้วจ้ะ นี่อันตรายเหรอ
เออถ้าจับตรงด้ามมันก็จะฉีกเอาไว้ฆ่ามันได้
โอ้ วิ่งวิ่งมัน reload อยู่ วิ่งเลย
วิ่ง อย่าบอกนะพี่มินตาย
มิน มันมีลูกซองมินเราส่งเสียงไปบอกแล้ว สู้ๆ มารออยู่ในรถดีกว่ารอสัก 2-3 นาทีตามหลักของเรา
โอเค
เออ
ที่มันเข้ามายันในรถเลย ในรถมีของปะ บึ้มได้นะ
ผมมีระเบิด
เดี๋ยวก่อนระเบิดตก
เฮ้ยผมอย่าใช้เลยไม่คุ้ม
โอเคครับ
รถพอกันแล้วเจ้า นั่นแหละสุดยอด
โอ้
เอามัน จับมันไว้ด้วยได้ปะ ตายละ
โอเค
เย่
พี่มาช่วยทุ่มตัวแดงหน่อยครับ
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว ตายเหมือนตายกระจายไปเลย อันนี้ตาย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 
ตายเลย
5,700
สวย
โอเคเมื่อกี้ทำ damage ได้เยอะแล้วนะ
อุ้ย
<laughs> ลูกแก้วแตกหมดเลย
มีใครบอกว่าอันนี้มันระเบิดได้
ใช่พี่มันต้องให้มันตั้งอยู่ตลอดแล้วมันไม่ต้องสอนบอก
อ่ะ
จะบอกนะ
ใช่แล้วเหรอ
ห้องเดียวกันเลย
แล้วก็มีนาฬิกาอีก แป๊บหนึ่งนะที่ขายอยู่ไหน
พี่ครับผมเดี๋ยวไปเปิดก่อน
เออที่หาย
เออเปิดอ่ะ มันมีตุ๊กตาอยู่ข้างบน
เฮียนี่ก่อนนี่ก่อน เมื่อกี้ผมได้ยินโอ๊ะ 3 อัน ไปเตรียม ลากลงเหวเลยลากลงเหวเลย
ลากลงเหว เออ
สัตว์ คิดจะลงอยู่แล้วเมื่อกี้ที่ผมด่าสัตว์อะเพราะว่ามันจะลงไปแล้วแล้วตัวมันก็ไหลกลับมา มันจะลงอยู่แล้วแล้วอยู่ดีเนี่ยมันจะลงไปอยู่แล้วแล้วอยู่ดีๆตัวมันก็สไลด์กลับมาตรงเนี้ย โคตรเหี้ยเลย
ผมดึงมาแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยแม่งไม่ยอมมัน
มีตัวนี้เล่นยากนะ ลุงตกบันได จริงๆตอนมันตกบันไดเราลากมันลงข้างล่างได้ปะ ลุงเมื่อกี้ลุงมันอยู่ตรงบันไดนะ
โห
เมื่อกี้มันตกบันได กำลังคิดอยู่ว่าถ้ามันตกบันไดเราลากมันลงไปเลยดีกว่า
เมื่อกี้เจอมัน
ช่วงล่าง แตกเก็บ
เจอ
มันมาแล้วมาแล้ว ไม่ใช่วันของบอสหรอวันนี้ เดี๋ยวเอ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เต้เต้เต้ออกมาหน่อย
ครับ ว่าไงพี่
มาออกมาก่อน พอดีเลือดทุกที่เต็ม
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ยมันไม่ได้ละ
กดกลับแล้วกดกลับ กดกลับแล้วกดกลับแล้วเฮ้ย ออกไปยังไม่ได้
สวยละ
เออ มาจากจังหวะพอดีอะไรขนาดนั้น
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว มัน
I'm sorry.
ไอหัวมันมาเต็มประตูเลย
เต้บอกตายฟรีเลยนี่
ปืน 18K
ไอ้สเต็งสองอันอันละ9
ปืนบึ้มมา เอ้ย
เฮ้ยเอา
เอ้ยของดีของดี
เอา
โอเคพี่
เอ้ยกดอะไรอะ โอ๊ย อะไรวะเนี่ยสไลเดอร์
ละลายพฤติกรรม
มิตตี้แกต้องเห็นหน้าตัวเองเมื่อกี้
ฉันขอพีชีพ
อย่า
หนีเลยอะ ไม่มีอะไรเลย
อุ้ย
อุ้ย
เต้
ครับพี่
ตู้ใหญ่ตู้ใหญ่ตู้ใหญ่
อ๋อได้อยู่ผมสเต็งหนึ่ง
เคลียร์ทาง
โอ้โห
โอ๊ะ
เฮ้ยได้ของดีปืนยาสลบ
ต้องเล็ง
เฮ้ย
เย้
อะไร
ผมไม่เอาปืนพกแล้วก็รอเก็บลูกศร
อ๋อระยะมันไกลป่ะพี่อ๋อพี่ลองค่อยค่อยขยับเข้ามาเลยดิ
โอเค
เอาเอาแต่แล้ว
ระยะโอเคอยู่นะ <laughs> ระยะก็โอเคนะ
เร็วเร็วเร็ว เอ้าผมนึกว่าพี่ไม่รอดเห็นพี่มาไม่รอด
เย้
ตัวละครว่า I need to get to the duck in 10 9 8 คนน่ารักเลย
อุ้ย
อุ้ยสวยจัดจอมไปเลย อ่ะ